มาที่ข่าวกีฬากันบ้างครับ พญาอินทรีไทยฮอนด้าบุกเฉือนชนะกระทิงป่าชายเลนเทศบาลตำบลเกาะขวาง FC 2-1 ในศึกฟุตบอลมูลนิธิไทยคม FA คัพ 2012 รอบคัดเลือกนัดแรกนะครับส่งผลให้เกาะขวาง FC ตกรอบทันทีติดตามได้ในช่วงสปอร์ตไทม์ครับ
เมื่อเวลา 15 นาฬิกาวันนี้ที่สนามกีฬากลางจังหวัดจันทบุรีเป็นการแข่งขันฟุตบอลมูลนิธิไทยคม FA คัพ 2012 รอบคัดเลือกนัดแรกในระบบการแข่งขันแบบแพ้คัดออกชิงเงินรางวัลสำหรับแชมป์รายการนี้ 3 ล้านบาทและรองแชมป์ 500,000 บาทซึ่งเป็นการเปิดบ้านของกระทิงป่าชายเลนเทศบาลตำบลเกาะขวาง FC ในชุดสีขาวรับการมาเยือนของพญาอินทรีไทยฮอนด้าในชุดสีแดงโดยเกมนี้เจ้าบ้านเกาะขวาง FC มีนายประยุทธ์วาสนาวินนายกเทศมนตรีตำบลเกาะขวางเป็นผู้จัดการทีมและอาจารย์ปัญญาการเจริญเป็นกุนซือวางแผนเกมพร้อมขนผู้เล่นนักเตะสายเลือดจันทบุรีลงแข่งขันกันแบบฟูลทีมส่วนไทยฮอนด้าทีมเยือนที่มีโค้ชเต่าอภิรักษ์ศรีอรุณเป็นผู้ฝึกสอนส่งสิงฟ้าวาทโยกัปตันทีมบัญชาเกมในสนามจากการเปิดเกมในครึ่งเวลาแรกทั้งสองทีมเปิดเกมลุกเข้าใส่กันอย่างสนุกท่ามกลางกองเชียร์กระต่ายป่าฮาร์ดคอร์ขนกองชุดใหญ่มาร่วมสร้างสีสันและกระตุ้นนักเตะซึ่งประตูแรกเป็นจังหวะของทีมเยือนได้เฮก่อนในนาทีที่ 37 เมื่อทิติสังสีนักเตะหมายเลข 23 เข้าเสียบสกัดผู้เล่นทีมเยือนในกรอบเขตโทษอาจารย์วิเชษฐ์เทียนทองจึงเป่าให้จุดโทษและควักใบเหลืองให้ทิติทันทีจากนั้นประเสริฐลุกไพลีผู้เล่นหมายเลข 16 ซัดบอลเข้าไปตุงตะข่ายส่งผลให้ไทยฮอนด้าออกนำเกาะขวาง FC ไปก่อน1-0 จากนั้นเจ้าบ้านเปิดเกมลุกเข้าใส่อย่างหนักและมีจังหวะสวยๆเข้าทำในหลายครั้งแต่กลับยังไม่มีโชคและในช่วงท้ายเกมของครึ่งเวลาแรกนาทีที่ 44 เป็นความผิดพลาดของแนวรับเกาะขวาง FC หมายเลข 21 สกัดบอลพลาดเข้าประตูตนเองไปส่งไทยฮอนด้าออกนำเป็น2-0 และจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้จากนั้นในครึ่งเวลาหลังนาทีที่ 71 ผู้เล่นเจ้าบ้านโดนผู้เล่นทีมเยือนสกัดในกรอบเขตโทษและเป็นทรงกฎพันเลิศมณีลักษณ์รับหน้าที่สังหารเข้าไปไม่เหลือทำให้เกาะขวาง FC ไล่ขึ้นมาเป็น1-2 และในเวลาที่เหลือไม่มีผู้เล่นทีมใดทำประตูเพิ่มได้จบเกมเกาะขวาง FC พ่ายไทยฮอนด้าไป1-2 ส่งผลให้ตกรอบคัดเลือกรอบแรกไปทันที
ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญและโอกาสของ
ก็สำหรับวันนี้นะครับ เด็กเราได้สู้เต็มที่แล้วนะครับแล้วก็
นักกีฬาที่จะร่วมการแข่งขันแมตช์
เกมการเล่นวันนี้พอใจมากนะครับที่เด็กได้สู้เขาเรียกเต็มที่
ใหญ่ๆแมตช์สำคัญอย่างนี้นะครับถือว่าเป็นประสบการณ์ให้กับ
แล้วก็
น้องๆนักเตะชาวจันทบุรีได้มีประสบการณ์แข่งขันในระดับ
เราพลาดโอกาสนะครับพลาดโอกาสหลายครั้งจริงๆนะครับในเกมเราสู้เขาได้ตลอด
บอลอาชีพ
วันนั้นเรามาเสียโอกาส
ก็ถือส่วนผลไม่ชนะนั้นเป็นเรื่องของเกมกีฬา
เราทำประตูตั้งหลายครั้งแต่ทำไม่ได้เลย แต่วันนี้พอใจเด็กเล่นนะครับเราจะสร้างทีมนี้ต่อนะสร้างทีมนี้ต่อแล้วก็
เราจะแพ้จะชนะ เราก็ต้องตามเชียร์กันต่อไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกาะขวาง FC หรือจะเป็นทีมจันทบุรี FC นะครับ
ดันเด็กขึ้นเข้าสู่ ฟุตบอลอาชีพไปได้นะครับ แพ้แต่ก็ไม่เสียใจครับแต่ว่าถือว่าเด็กสู้เต็มที่แล้วแล้วเด็กเราเล่นดีมากวันนี้แต่โอกาสเราไม่มีเราพลาดท่าเราไปเสียเร็วเสียลูกโทษเร็วเสียจุดโทษเร็วแต่จริงๆแล้วลูกก็ไม่น่าจะเสียลูกโทษจุดโทษเพราะนั้น พอเสียจุดโทษปั๊บเกมเราก็อาจจะเปลี่ยนไปนิดนึงแต่พอครึ่งหลังเราก็บุกเขาได้มากกว่าแต่โอกาสไม่มีทำไม่ได้อันนี้ก็ต้องขอโทษแฟนบอลจังหวัดจันทบุรีด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากพี่น้องฝากผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยดูเด็กจันทบุรีนะครับเพื่อที่จะผลักดันไปสู่บอลอาชีพให้ได้นะเพราะผมจะพยายามทำเด็กจันทร์ล้วนๆนะครับจะทำเด็กท้องถิ่นล้วนๆนะเพื่อที่เข้าไปสู่บอลอาชีพให้ได้นะครับวันนี้ก็ต้องฝากขอโทษแฟนบอลจันทบุรีที่กองเชียร์ที่มาชมนะผิดหวังนิดหน่อยแต่ว่าถือว่าเด็กเล่นดีแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณแฟนบอลจันทบุรีครับที่มาให้กำลังใจกับทีมฟุตบอลเด็กจันทร์ของเราในวันนี้ขอบคุณมากครับครับ